สวัสดีค่ะ กล้องเพิ่นบอกว่า นาทีที่เธออัดนะมันหมดเวลาหมดอีกแล้วค่ะ เอ้ยก็ไปลบ เอ้ยก็เอ้ยตุ๊กตาก็ไปลบแล้วเด้อค่ะ อันไปลบสงสัยลืมที่ว่าอันทิ้งถังขยะบ่ได้บ่ได้ไปกดมันออกเอ้ยมีหมดเนาะค่ะเนาะเอ้าก็เลยมาอัดคลิปสั้นเบิ่งแม่ค่ะกินขนมกับกาแฟยังค้างเอิงจึงอยู่กำลังคุยกำลังคุยมันๆเนาะค่ะเนาะกำลังคุยมันๆคำคุยมันๆนี่คิดฮอดอันหลานน้อยค่ะหลานสาวมาไปโรงเรียนแล้วสิบปีแล้วนะคะตอนนี้ก็นะยายว้าวหลายเพิ่นว่า <laughs> เด็กน้อยเลยค่ะสมัยหันอันเอ้ยจำคลิปที่เพิ่นมาอัด สมัยคลิปที่สองที่สามเอ้ยเพิ่นมาอยู่ข้างหลังเอ้ยก็บอกว่าจะเข้ากล้องกับยายไหมไม่เข้าอ่ะไม่เข้า สวัสดีไหมสวัสดีค่ะ บอกสวัสดีพี่ YouTube มันก็สวัสดีนะคะวันนี้มาอยู่ทางหลัง <laughs> เอ้ยเพิ่นกำลังเว้าเนาะค่ะเนาะวันนี้เพิ่นเลยบอกเพิ่นเด็กน้อยเนาะค่ะเด็กน้อยนี่เพิ่น innocent เนี่ยค่ะเพิ่นก็เลยบอกเอ้ยตุ๊กตาว่ายายว่าอัดได้แม่มันเพิ่นมันบ่มีสีแดงขึ้นสิค่ะเพราะว่าถ้าอัดเด็กน้อยเพิ่นจกเด็กน้อยนี่เพิ่นเรียนเร็วเนาะค่ะเนาะเรียนรู้เร็วเด็กน้อยสมัยถ้าบ่มีสีแดงขึ้นนี่ก็คือว่าบ่ได้บ่ได้อัดเพิ่นก็เลยบอกว่ายายอัดเลยแม่กดเอามือจิ้มเข้าไปแล้วก็อัดอย่ามัวแต่เว้าเพิ่นว่าเบิ่งเอ้ยหัวเอ้ยอันบัดไปค่ะเอ้ยอันเอ้ยยังคิดอยากหัวอยู่ค่ะถ้าเห็นอัน ถ้าเห็นอันอัดอัดวิดีโอที่เหลือเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นคลิปยาวเด้อค่ะเจ้านั้นมันก็บอกว่าเธอมันหมด limit แล้วค่ะอันก็เว้าให้มันจบก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าเห็นอันกล้องวิดีโออัดเข้ามันสีแดงขึ้นเอ้ยสิคือหาคำพันเว้าอัดได้แม่เจ้าเว้าหลายแท้ยายเนี่ยค่ะก็เลยมาเป็นก็มันก็มีเด้อค่ะเอ้ยก็บอกว่าคลิปยายว้าวหลาย <laughs> อันนี้ยังใส่ม่วนๆเด้อฟังนะคะเนาะคำมันหมดอัด